ห้า มือถือถ้ามีงบ สามพัน บาท รุ่นไหนน่าซื้อบ้างปี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เจ้าพ่อบอกเลยนะครับว่ามีตัวเลือกที่น่าสนใจมากมาย มาก ๆ เราไปที่ตัวแรกกันเลยครับสหาย หนึ่ง. Samsung Galaxy เอ ศูนย์เจ็ด ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือถือจากแบรนด์ยอดนิยมเด่นมาก ๆ นะ ให้หน้าจอมา หกจุดเจ็ด นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบเก้า ใช้งานทั่วไปได้สบาย กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็นตัวเลือกที่สมดุล ทั้งในด้านแบรนด์ สเปค และราคาครับ สอง. Realme Note เจ็ดสิบ ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าสหายชอบมือถือแบตอึด ตัวนี้ให้มา หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานข้ามวันได้สบาย หายห่วง หน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ใช้ชิปเซ็ต Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ เล่นโซเชียลก็สบาย พวกแอปพื้นฐานต่างๆ แม้กล้องหลักจะมีความละเอียดเพียง สิบสาม ล้านพิกเซล แต่ถือว่าเพียงพอสำหรับการถ่ายภาพทั่วไปในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นการใช้โซเชียลยาวนาน และสหายไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆครับ สาม. Poco ซี แปดสิบห้า ราคารวมโค้ดลดเหลือประมาณ สองพันแปดร้อย บาท ตัวนี้ออกรุ่นมาสดๆ ร้อนๆเลยนะครับสหาย คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้ จัดเต็มหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หาได้ยากในสมาร์ทโฟนราคาระดับนี้นะ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลและแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ครับ ถือเป็นรุ่นที่ให้สเปคมาจัดเต็มเกินราคา เหมาะสำหรับคนที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดในงบที่จำกัดเจ้าพ่อมีอีกรุ่นที่น่าสนใจนะสหาย ถ้ายอมให้เกิน สามพัน ได้นะ แต่ไม่เกิน สี่พันน่ะก็ไป Poco เอ็ม เจ็ด เลยครับเจ้าพ่อว่าเจ๋งกว่าหลาย ๆ ด้านมาก ๆ ครับสหาย ซี พี ยู ก็แรงกว่ามาก แบตก็ให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยครับ ลองไปคิดดูดี ๆ นะ สี่. เอช เอ็ม ดี Aura สอง ราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ตัวนี้ประหยัดที่สุดเป็นผู้ผลิตเดียวกับโนเกียถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายที่สุดในลิสต์นี้ครับ ใช้ชิปเซ็ต Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ และทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ Gold Edition ซึ่งออกแบบมาสำหรับสมาร์ทโฟนสเปคเริ่มต้นโดยเฉพาะทำให้การใช้งานลื่นไหลกว่า Android เวอร์ชันปกติ มีหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว และแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับเป็นเครื่องสำรองหรือสำหรับผู้สูงอายุและเด็กที่เริ่มใช้สมาร์ทโฟนเครื่องแรก ห้า. Redmi สิบห้า ซี ตัวนี้เกินมานิดหน่อยครับ ราคา สามพันหนึ่งร้อยสี่ บาท เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้สเปคมาอย่างน่าสนใจและแข่งขันได้ในราคานี้ครับ โดยมีจุดเด่นที่หน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเก้า นิ้ว และมีอัตรา refresh rate สูงถึง ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เช่นเดียวกับ Poco ซี แปดสิบห้า ทำให้การใช้งานลื่นไหลมาก ๆ ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ให้ประสิทธิภาพดีสำหรับการใช้งานทั่วไปและเล่นเกมได้บ้าง มาพร้อมกับกล้องหลักคมชัด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาตรฐานกันฝุ่นกันน้ำ ไอ พี หกสิบสี่ และแบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการจอสวยลื่นไหลและสเปคที่รอบด้านในราคาที่คุ้มค่าครับสหาย และอยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไร กดติดตาม คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสหาย